สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้ก็มาพบกับครูหน่อยอีกแล้วนะคะในรายวิชาวิทยาการคำนวณนะคะสำหรับเนื้อหาที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะจะอยู่ในเรื่องของการประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะคะและในเรื่องนี้ก็จะมีจุดประสงค์ในการเรียนรู้นะคะก็คือเมื่อนักเรียนเรียนจบไปแล้วนะคะนักเรียนจะต้องสามารถที่จะประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลได้นะคะจริงๆแล้วนะคะข้อมูลในส่วนของตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากนะคะซึ่งในแต่ละวันเนี่ยนักเรียนเนี่ยจะได้รับข้อมูลข่าวสารผ่านอินเทอร์เน็ตนะหรือเครือข่ายสังคมรวมทั้งนะในส่วนของทางทีวีหรือหนังสือพิมพ์นะคะก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารเป็นจำนวนมากแล้วก็รวดเร็วด้วยนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลที่เผยแพร่นั้นนะคะมีทั้งข้อมูลที่เป็นจริงแล้วก็เป็นเท็จนะซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทั้งตัวนักเรียนเองนะคะหรืออาจจะส่งผลกระทบต่อผู้อื่นนะดังนั้นเวลาที่เราจะนำผลงานของผู้อื่นนะไปใช้หรือการแชร์ข้อมูลต่างๆที่เราเนี่ยได้พบเจอหรือได้อ่านเนี่ยเราควรจะมีการเลือกรับนะคะในส่วนของการส่งต่อข้อมูลอย่างมีวิจารณญาณนะคะรวมทั้งนักเรียนจะต้องรู้เท่าทันสื่อนะคะที่จะนำไปใช้ในการ แชร์หรือใช้ในชีวิตประจำวันรวมทั้งใช้ใน โลกไซเบอร์นะคะอย่างมีความปลอดภัยนั่นเองค่ะเรามาดูในส่วนของเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็บอกไปแล้วนะคะก็คือในเรื่องของ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูลแล้วก็การเผยแพร่ข้อมูลนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะเรามารู้ในเรื่องของคำนิยามของคำว่าอินเทอร์เน็ตกันก่อนนะคะจริงๆแล้วคำว่าอินเทอร์เน็ตนะคะหมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายหลายๆเครือข่ายทั่วโลกนะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ยจะต้องการสืบค้นข้อมูลหรือต้องการทราบข้อมูลข่าวสารหรือสื่อสารสนเทศต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะสืบค้นผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะเราก็สามารถรับรู้ข้อมูลนั้นได้อย่างง่ายๆนั่นเองค่ะ คำถามของคุณครูนะก่อนที่เราจะเข้าสู่ในส่วนของเนื้อหาในบทเรียนนี้นะคะก็คือเมื่อนักเรียนเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารใดๆก็ตามนะจากสื่ออินเทอร์เน็ตนะคะ LINE หรือ Facebook นะคะคุณครูอยากทราบว่านักเรียนเนี่ยมีวิธีการตรวจสอบข่าวสารนั้นอย่างไรนะว่าข่าวสารที่นักเรียนได้รับนั้นนะคะมีความถูกต้องแล้วก็ไม่คลาดเคลื่อนอย่างไร ค่ะสมมุติว่านะคะนักเรียนเนี่ยได้รับข้อมูลข่าวสารโดยการแชร์ผ่านทางหน้า Facebook นะคะว่ามีครีม1ตัวนะที่ถ้าหากว่าเราเนี่ยใช้ไปแล้วเนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยมีผิวขาวได้ภายใน7วันนะคะแล้วก็ มีการเผยแพร่นะคะหรือการโฆษณาอย่างเช่นมีการรีวิวนะจากผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะว่าใช้แล้วนะเห็นผลเลยนะใน7วันนะตรงนี้นะคะคือเมื่อนักเรียนเห็นในส่วนของข้อมูลแล้วเนี่ยนักเรียนจะสามารถที่จะเชื่อถือในส่วนของข่าวสารนั้นหรือการประชาสัมพันธ์นั้นได้เลยหรือไม่นะคะเราก็จะต้องมีวิธีการในการตรวจสอบนะคะว่าข้อมูลข่าวสารนั้นเนี่ยเป็นข้อมูลที่ถูกต้องหรือมีความน่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนนะในส่วนของวิธีการตรวจสอบนะคุณครูก็มีแนวทางคำตอบให้นักเรียนนะคะอย่างเช่นนะคะเราก็จะต้องค้นหาข้อมูลนะคะจากเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถือก่อนนะเมื่อเรารู้ว่าครีมตัวนี้เนี่ยครีมชื่ออะไรนะยี่ห้อไหนนะเราก็ไปค้นหาข้อมูลนะในเว็บไซต์นะคะโดยเว็บไซต์ที่เราค้นหาเนี่ยเราก็จะต้องดูด้วยนะคะว่าเป็นเว็บไซต์ที่มีความน่าเชื่อถืออย่างน้อยเนี่ยเราต้องสืบค้นนะคะหาข้อมูลนะสัก3เว็บไซต์นะหรือเราอาจจะสอบถามจากครูหรือให้ครูเนี่ยช่วยตรวจสอบก็ได้ถ้าเราเนี่ยไม่แน่ใจในส่วนของเว็บไซต์นั้นว่าจะน่าเชื่อถือหรือไม่นะรวมทั้งนะนักเรียนจะต้องมีการตรวจสอบนะในส่วนของแหล่งข้อมูลนะคะอย่างชัดเจนว่ามีแหล่งข้อมูลที่สามารถเชื่อถือได้หรือการโฆษณานั้นนะคะเป็นโฆษณาที่เกินจริงหรือไม่นะมันสามารถที่จะเกิดขึ้นได้จริงไหมถ้าเราใช้ครีม1ตัวไปแล้วเนี่ยใน7วันนะจากคนผิวดำเนี่ยกลายเป็นคนผิวขาวอันนี้สามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่านะอันนี้มันเป็นโฆษณาชวนเชื่อหรือไม่อันนี้นักเรียนก็จะต้องใช้วิจารณญาณนะคะในการที่จะ เชื่อหรือก็เสพในส่วนของสื่อหรือข้อมูลข่าวสารนั้นๆด้วยนะคะก็จะต้องมีวิธีการในการตรวจสอบข้อมูลข่าวสาร แล้วเราก็มาดูในส่วนของนะคะตัวอย่างที่ครูขึ้นให้บนหน้าจอนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะให้นักเรียนพิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะที่คุณครูขึ้นให้ดูบนหน้าจอดังต่อไปนี้นะคะก็จะมีการ ขึ้นโฆษณานะ2ตัวด้วยกันนะดูในส่วนของอันแรกซ้ายมืออันนี้นะคะที่เมาส์คุณครูให้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์นะคะหรือยานะที่มีสรรพคุณนะคะก็คือ ช่วยให้กินแล้วเนี่ยผิวขาวใสใน7วันนะคะแล้วก็เม็ดเดียวจบเลยนะไม่ว่าจะเป็นผมเล็บสายตานะคะท้าให้ลองเลยนะคะว่าผิวเนี่ยจะขาวใสสุขภาพดีใน7วันอันนี้นักเรียนดูแล้วเนี่ยนักเรียนน่าคิดว่าน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะอันนี้นะคะดูก่อนนะคะต่อมานะคะในส่วนของด้านขวามือตรงนี้นะคะที่เมาส์ครูกระพริบให้ดูอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นโฆษณาอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะก็บอกว่ากินอิ่มท้องพุงยุบทานแล้วผอมนะคะคืนความสมดุลให้กับร่างกายหอมอร่อยทานง่ายไม่หวานนะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหุ่นเพรียวนะคะ ไม่โยโย่นะคะก็คือเพียงทานก่อนนอนวันละ1ช้อนชาเท่านั้นนักเรียนดูนะคะในส่วนของโฆษณาทั้ง2ตัวที่ครูขึ้นให้นะคะนักเรียนมีเหตุผลใดที่จะเชื่อถือ หรือไม่เชื่อถือในส่วนของสินค้าโฆษณาทั้ง2ชิ้นนี้อย่างไรนะคะนักเรียนลองคิดซิว่าโฆษณาทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเราเนี่ยควรน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะเราควรที่จะไว้ใจได้หรือเปล่าว่ามันมีการโฆษณาที่ เป็นอย่างไรนะสำหรับถ้านักเรียนเจอในส่วนของ โฆษณาแบบนี้นะหรือมีการแชร์ข้อมูลข่าวสารแบบนี้นะสิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะต้องพิจารณานะคะนักเรียนก็จะต้องดูก่อนว่าการนำเสนอข้อมูลนั้นนะคะมีการ ระบุในส่วนของรายละเอียดนะคะชัดเจนหรือไม่นะมีผู้ผลิตที่อยู่นะคะของผู้ผลิตนะคะชัดเจนหรือไม่มีอย.วันเดือนปีวันหมดอายุอย่างไรนะคะเราก็ดูว่าข้อมูลที่เขาเนี่ย แสดงออกมาเนี่ยไม่คลุมเครือนะคะใช้ภาษาและสำนวนที่ถูกต้องมีข้อมูลตามตรงตามที่ ตามความต้องการที่ถูกต้องนะเนื้อหามีความกระชับแล้วก็มีประเด็นที่ ให้ใจความสำคัญที่ตรงประเด็นนั่นเองนะคะไม่เกิดการโฆษณาจนเกินจริงนะคะแล้วก็สิ่งที่ นักเรียนควรจะพิจารณาต่อไปก็คือวัตถุประสงค์นะของข้อมูลที่ ต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่ามีความชัดเจนไหมไม่ใช่ว่าใส่ข้อมูลที่เกินความเป็นจริงลงมามีเจตนาแอบแฝงนะคะแล้วก็ เกิดเราเรียกว่าเป็นการโฆษณาที่ชวนเชื่อเกินไปนะซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่อาจจะเกิดขึ้นได้จริงนะคะอันนี้เราก็พิจารณาในส่วนของความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะที่เราได้รับนั่นเองนะคะข้อที่ต่อไปนะคะก็คือ นักเรียนเนี่ยจะต้องดูว่าวิธีการนะคะเขามีการระบุในส่วนของแหล่งที่มาชัดเจนหรือไม่นะคะมีการระบุผู้ผลิตนะที่ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นี้นะคะรวมถึงนะคะมีวันหมดอายุหรือไม่มีอย.หรือเลขที่จดแจ้งอะไรที่นักเรียนสามารถที่จะเชื่อถือได้หรือไม่นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราได้รับข้อมูลแบบนี้เนี่ยเราจะต้องนำข้อมูลนั้นนะมาทำการตรวจสอบความน่าเชื่อถือด้วยนะคะก็มันก็จะมีวิธีการนะคะในการที่จะตรวจสอบในส่วนของความน่าเชื่อถือของข้อมูลนะก็อย่างแรกเลยนะนักเรียนจะต้องรู้ว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างหรือเผยแพร่โฆษณาชิ้นนี้เนี่ยเขาเผยแพร่อย่างชัดเจนไม่คลุมเครือนะคะต่อไปนะคะนักเรียนก็ดูว่าวัตถุประสงค์ในการที่เขานำเสนอหรือเผยแพร่มาเนี่ยไม่ขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมหรือจริยธรรมนะรวมทั้งเป็นข้อมูลที่สามารถที่จะเกิดขึ้นได้แล้วก็สามารถที่จะเป็นจริงได้อย่างเช่นการกินยา1เม็ดแล้วขาวใสนะภายใน7วันอย่างเงี้ยคนผิวดำจะขาวได้ใน7วันเป็นไปได้ไหมหรือคนอ้วนเนี่ยจะผอมได้ในการที่จะมากินผลิตภัณฑ์แบบนี้โดยที่คุณไม่ออกกำลังกายหรือควบคุมอาหารเนี่ยมันเป็นไปได้หรือไม่อันนี้เราก็ดูในส่วนของความน่าเชื่อถือของข้อมูลด้วยว่าเนื้อหาเนี่ย มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่นะคะรวมทั้งนะก็จะต้องมีการระบุในส่วนของผู้ให้ข้อมูลนะคะที่อยู่ของผู้ที่ผลิตอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็สามารถที่จะให้เราเนี่ยสามารถสืบค้นนะรวมทั้งอ้างอิงนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยตรวจสอบต้นตอของข้อมูลนั้นๆได้นะมีการ มีช่องทางให้เราเนี่ยติดต่อนะคะของเจ้าของผลิตภัณฑ์มีช่องให้เราแสดงความคิดเห็นหรือมีช่องทางที่ให้เราเนี่ยแสดงความคิดเห็นได้ด้วยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักเรียนเนี่ยควรจะพิจารณานะในส่วนของความน่าเชื่อถือของข้อมูลที่นักเรียนเนี่ยได้รับนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนของคำตอบนะคะ ในโฆษณาทั้งสองชิ้นนี้ที่ครูถามไปว่านักเรียนมีเหตุผลใดที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อสินค้าโฆษณาชิ้นนี้อย่างไรนะแนวทางคำตอบก็คือเราเนี่ยเชื่อโฆษณาชิ้นนี้ไหม คำตอบของเราคุณครูเชื่อว่าเราตอบตรงกันเนาะเราก็จะไม่เชื่อโฆษณาชิ้นนั้นนะคะเมื่อกี้นี้ทั้งสองชิ้นนะเพราะว่ามีการโฆษณาเกินจริงแล้วก็ไม่มีแหล่งที่มาของข้อมูลอย่างชัดเจนนั่นเองนะคะอันนี้คือแนวทางคำตอบนะแต่จริงๆแล้วนักเรียนสามารถที่จะให้คำตอบได้มากกว่านี้นะคะ เรามาดูในส่วนของตรงนี้นะคะนักเรียนเห็นภาพบนนี้ไหม บนหน้าจอนะคะอันนี้ละค่ะให้นักเรียนลองพิจารณานะคะในส่วนของสื่อโฆษณาอีกชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นที่คุณครูขึ้นให้ดูบนหน้าจอนี้นะคะว่า พริกขาเรียวนะ สมุนไพรอัดแน่นในเม็ดเดียวนะคะรส คือขาเรียวนะคะ 1-4 นิ้วต่อเดือนเลยนะคะเพียงเราเนี่ยใช้ครีมพริกขาเรียวนี้โฆษณาชิ้นนี้สามารถที่จะเป็นจริงได้ไหมนะคนขาใหญ่ๆเนี่ยใช้ครีมแบบนี้แล้วขาจะเรียวเลยนะใน 1-4 ใน 1 เดือนเนี่ยจะลดได้ตั้ง 1-4 นิ้วอันนี้น่าเชื่อถือหรือไม่นะอันนี้แหละค่ะก็จะเป็นในส่วนของใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะก็คือใบงานที่1นะในเรื่องของข้อมูลน่าอ่านข่าวสารชวนเชื่อนะคะก็จะเป็นในส่วนของให้นักเรียนพิจารณานะเผยแพร่ข้อมูลนะโดยให้ตอบคำถามว่าข้อมูลที่นักเรียนเห็นนะคะเป็นข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือหรือไม่นะเพราะเหตุใดนะเพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเขียนคำตอบลงมาได้เลยนะคะดูจากภาพแล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบเลยนะคะว่าข้อมูลจากภาพคือเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนะคะเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรที่เห็นบนภาพนี้นะคะข้อที่2นะคะนักเรียนเชื่อถือข้อมูลนี้ทันทีหรือไม่เพราะเหตุใดอันนี้ให้นักเรียนเขียนคำตอบนะคะให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งงานคุณครูในไลน์ด้วยนะคะวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบในเรื่องของ การ ประเมินความน่าเชื่อถือนะคะของข้อมูลไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดี